มือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทจะพาตามผลไม้ป่านะคะ หน้าตาแปลกก็จริงแต่ตามออกมาคืออร่อยมากๆไม่ใช่ตามธรรมดานะคะ
แล้ว
จะเป็นตามถาดอากาศก็เป็นใจมากๆเลยนะคะร่มรื่นสบายชิลๆเลยแพทกับหลานสาวน้องมือมือนะคะ
แล้วบรรยากาศ น้อง
ก็เลยมาลวกเส้นกันที่นี่ชิลๆเลยนุ่มเด้งดึงมากๆเลยค่ะ
เส้น
พอลวกเสร็จแล้วมาดูที่ผลไม้ป่ากันต่อ ผลไม้ป่าชนิดนี้บ้านน้องแพทเรียกว่ามอคาซาชาติเขาจะมีความเปรี้ยวอมหวานเดินไปเก็บที่ว่าไกลแล้วนะคะ
ผล รสชาติ ตอน
แล้วต้นเขาคือสูงมากก็เก็บมาได้นะคะเอาไปตามนะคะ
แต่ ก่อน
ก็ต้องทำกันหั่นเป็นชิ้นๆก่อนระหว่างนี้ขอตัดภาพมาที่หลานๆนะจ๊ะทุกคนเล่นน้ำกันอย่างชิลส่วนเจ้านี่นี่ตั้งก้อนหินอย่างสวย
ระหว่าง ส่วน
ตั้งเสร็จคือภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ ว่าแต่ก็สวยเหมือนกันนะ มามาต่อที่ผลไม้กันต่อจ้ะทุกคนตอนนี้ก็หั่นเสร็จแล้วเรียบร้อยใส่พริกกระเทียมลงไปกันโขลกไปเรื่อยๆนะคะ
ทำ
จนพริกกระเทียมแตกใส่พระเอกปลาร้าลงไปนะคะพริกขั่วป่นนัวนิดหน่อยนิดนึงนะคะ
แล้วก็ ผง เกลือ
แล้วก็น้ำปลาอีกนิดหน่อยจ้าแซ่บแล้วเพิ่มความนัวด้วยน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปก้อนใหญ่แบบนี้เลยนะคะมะเขือเทศมะเขือใส่ลงไป
จ้า ควัก ใส่ทุก
อย่างครบแล้วก็โคเลคลุกเคล้าให้เข้ากันดูหลานๆน่าจะหิวกันมากๆเลยนะคะ
และ
ถึงเวลาใส่ผลไม้ป่าของเราแล้วใส่ปุ๊บก็ทำกันตามโคเลอีกนิดหน่อย
ใส่
ขั้นตอนนี้อย่าใช้แรงเยอะนะคะ ถ้าใช้แรงเยอะรับรองว่าเละแน่นอนเนื้อของผลไม้ป่ามอคาสาเขาจะมีความนุ่มมากจริงๆถ้าไม่ใส่เปลือกลงไปด้วยนะคะ
เพราะ เอาจริง
รับรองว่าเละกว่านี้แน่นอนจ้าใดๆตามเสร็จคือกลิ่นหอมมาก
แต่ พอตามเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะจัดเทในถาดที่เตรียมไว้เลย
ตามถาดผลไม้พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าเอาหลานๆพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ
ทำ
ว่าไม่รอแล้วขอหม่ำเลยแล้วกันแพทก็หม่ำด้วยเลยนะคะ
น้อง
เพราะบรรยากาศคือได้มากๆเลยจ้ามาจ้าทุกคนมีใครสนใจมากินด้วยกันไหมคะ
มา